สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับการ17 Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกมแก้เบื่อกันนะคะ
Channel นี่เรากำลังจะนอนแล้วนะ
แน่นอนจะติดได้ไม่ต้องเรียนออนไลน์หรอก
แล้วมาชวนพ่อทำอะไรเนี่ย
ไปเจอแอปหนึ่งเป็นแอปใบ้คำครับ
ใบคำแล้วภาษาไทยเรายังไม่แข็งแรงเลยนะ
ก็
เขียนหนังสือยังผิดอยู่เลยนะ
ปล่อย ผิดอะไรล่ะ
ปออะไร
ป.5
แล้วภาษาอังกฤษอะได้ไหม
ชิวๆภาษาไทยภาษาอังกฤษชิวๆ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
สนายแม่
วาโก้
เจ้านี่โทรมา
Oh no
หนึ่งดอก
ไม่ใช่กะโหลก
เอาไปหนึ่งดอกเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวปวดท้อง
ทำไมตาซีดอะ
แอบไปเติมมานิดนึง
เอ็มร้อย
เอ็มร้อยเอ็มร้อยพ่อง เอาเข้าเกมแล้วนะ
เรามาเข้าเรื่องกันเลย
เอาหมวดอะไรมีหมวดผลไม้
หมวด
หมวด
การกระทำมาเอากลับหัวอีก
เอาหมวดแรกนะ กับหัวกับหัวกับหัว
โอ้ ไอที่เนี้ย ดึง
กระโดด
ที่มันยาวๆถูกต้อง
กระโดดเชือก แค่นี้เหรอ เร็ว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 
ไอที่ไอเนี่ยตื้อที่เต้นกับผู้หญิงอะ
ลีลา
ไม่
เต้นรำ
มีเต้นรำแล้วก็มีคำว่าอีกอันนึงอะเขาเรียกว่าอะไรอะ
บัลเล่ ยิมนาสติก
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร
จังหวัด กอไก่
ลำ ลำเมื่อกี้
จังหวัด จังหวัดที่ขึ้นด้วยกอไก่มีอะไรบ้าง
ก็
ลำการ
ไม่เกี่ยวเลยกา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลำการ
ไม่ใช่ดิตาอยู่หน้าสุดตอนแรกอะถูกแล้ว
ก็ ไก่แล้วก็รอเรือตรงกลางคืออะไร
ลำกง ลำวง
ไม่รู้
ยาวลำอะไร
การเต้นรำโอ้โห
อ๋อการเต้นลำ
อะไรอะ
อ๋อเนี่ยอะไรที่เขาพูดเนี่ยไม่ใช่
หนาวหัว คิด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ความคิดสมอง
ไม่ใช่
ขมับ
ภาษาทางการอะ
หนาว
หนาวมาแล้ว
ไม่ทันข้าม
ข้ามว่ามันคืออะไร
รู้สึกหนาว
รู้สึกหนาว
ไม่ทันแล้ว
หมดเวลาโอ้ยอ่อนว่ะ
ข้ามเสียงโฆษณามาแต่ไกลเลยเริ่มมา
อ่อนว่ะ
ที่แม่ใช้บีบทาน่ะ
ขี้
เอาดีๆ
ครีม
อันนี้กันชื่ออะไรไอ้มันก็บอกอยู่แล้ว
ครีมกันแดด
ครีมกันแดด
ไม่เอาอันนี้ฟาว
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
มอง
แล้วก็
มองเพ่งเพ่ง
ไม่ใช่
จ้องมอง
ไม่ใช่ไม่ใช่จ้องมอง
มองดู
ดู แล้วไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ดูเวลา
ถูกต้อง
มองดูเวลาไป
เราเอาหมวดสัตว์กันดีกว่า ที่มันแบบ
ตัวยาว
คอใหญ่ๆถูกต้องครับที่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ยีราฟ นก นกเพนกวิน
ไม่
นกเป็นน้ำ
ไม่ใช่
นกที่กินเนื้อตัวใหญ่ๆอ่ะ
ที่มันชอบกินเนื้อ
นกอินทรี
ถูกต้องอันเนี้ย
ปลา
น่ารักน่ารักน่ารัก
ที่มัน นะ
มา
ปลาขี้กุ
เฮ้ย มันชอบตกน้ำมาเลยเนี่ย
ที่มันชอบขึ้นมาบนน้ำแล้วมันก็ติดถูกต้อง
ปลาโลมา
เออ
ขึ้น เออเหมือนกัน
ปลา
ไม่ใช่
นก
โตตาโต
นก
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 ตาโตโต
นกฮูก
โอ้
ถูกต้อง
กัน โกงอะเงี้ยผิดกติกา เนี่ยพูดพูดเงี้ยไม่ได้
โอ๊
อะไรวะ
เอาหมดเวลา
เอ้ ให้หมดดีได้เยอะไหม
อันนี้เรียนแบบเสียงมา มัน
มอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่ตรงข้ามตรงข้าม
เรือรถยนต์
สี่ล้อ
ถูกต้องถูกทันไอ้เนี่ย
รถยนต์
เดี๋ยวรถยนต์มันดังแง่ได้ยินเสียงแล้ววะ
ติ๊กตักติ๊กเอาหมวดผลไม้
ผลไม้นะ
อะไรสามตะกร้า
มะกอก รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
มั่ว
ที่การชอบกินแล้วเวลาค่ะ
เอาไว้ขัดรองเท้าอ่ะ
กีวี
เราไม่ขัดรองเท้าตรงไหน
เอ้าก็มันได้อ่ะ
ที่มันเป็นคล้ายๆมะนาวแต่เป็น
ที่อยู่ในช็อกโกแลตอะ ช็อกโกแลตผสม
ขาว
ช็อกโกแลตผสม
เป็นเม็ดเม็ด
ไม่รู้ว่าอะไร
อัลมอนด์
อัลมอนด์เดี๋ยว
ไม่ใช่ลูกหนึ่งเลยที่ใช้เราไม่เปรี้ยวหรอ
คำตอบคืออัลมอนด์
อันนั้นเมลอน
ไอ้นี่บอกที่คล้ายๆมัน อัลมอนด์เดี๋ยว อ่ะไปเล่นเกมสุดท้ายแล้วพอแล้ว มอง
ไม่ใช่
ดู
ถูกมีคำว่าดูแล้วที่มันเป็นตืดตืดตืดเขา
นี่ทำอะไรนี่ทำอะไร
ดูกำดู
เรียกว่าอะไร
เฮ้ย
แบ ดูอะไรวะ
นี่คืออะไร
ดูขยำ ดูมือ
เนี่ยอเวนเจอร์พอตืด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 เขาเรียกว่าอะไร
นี่คืออะไร
ยอมอะไรวะ
อ่านดู
กำลังดูหนัง
ตาม
กำลัง
อ๋อกำลัง
ดู ที่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่
โห ฟัง
มีคำฟัง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่
แม่งทำฟังไม่รู้เรื่อง
ไ
ไปหัวก็ไม่ฟัง
แม่
ใช่ใช่ใช่
คืออะไรฟังอะไรฟังอะไรฟังแม่ ไม่รู้เรื่อง
ไม่เคยเห็นแล้วทุกคน
แม่ทำอยู่นะดิ มันร้องเพลงอะไรไม่เข้าจังหวะเลยแทนที่มันจะโยกแบบมันเต้น
เนี่ยคือถ้าเราเกี่ยว
มันต้องไปพร้อมกันเวลาร้องเพลงแบบโยกไปพร้อมกันอันนี้ไม่ใช่
ฟังไม่รู้
ไม่อยู่กับที่
ก็ฟังไม่รู้เรื่องไง
ฟังไม่รู้เรื่อง
อันนี้เขาเรียกอะไร
กิน
ที่มันอยู่ร้านที่กันชอบกินกับแม่
11 12
ร้านเซเว่นเอ้ยไม่ใช่ เซเว่นอะไรเซเว่น ไอ้โง่
12
เดี๋ยว 11 12 คืออะไรอ่ะ
ผ่านต้องไปแล้วไม่ทันแล้ว
กินพิซซ่าไง11
ไอ้พิซซ่า
อ๋อ 11 12โธ่มึงบอกมันโธ่11
12
12ว่า11มาก็ต้อง ฮาใหญ่ แม่งมั่วว่ะ ร้องเพลงก็ไม่ตรงคีย์แม่งยังทำท่าร้องเพลงไม่เหมือนนี่สุดท้ายแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ต่อย ดึง
ใจ หัวใจ
ดึงเปิด
เปิดอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เปิดตู้
ข้างล่างสีเทาที่ไว้แช่ผักอ่ะ
ที่ เอาเขารู้ดิ
เปิดตู้เย็น
เออ
เขาก็รู้กันหมด
เดี๋ยว
เมื่อกี้ว่าชักเสาธง
ไม่ อะไร จะเปิดก็เปิด ไม่แล้วมันต้องท่านี้ด้วยนะมันจะเปิดมันต้องเปิดอย่างนี้อะไรของมันอะ
เอาพอกับฟังไม่รู้เรื่อง
เอาต่อเร็ว หนาว
เอาถูกต้องแค่นั้นแหละ
เฮ้ยไม่ใช่
แค่นี้
ไอ้
หนาว
หาว
เราก็ว่าทำไมหนาวมันมีสาม
ภาษาไทยแข็งแรงอะไข่โง่ได้พ่อลูกพ่อแม่ลูกเมื่อกี้อะไรนะแม่ทำอะไรนะ
เลือก
ฟังพ่อฟัง
เอาไป
เสร็จแล้วแม่ทำไง
ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟัง ที่ไหนได้ร้องแม่ ไม่ต้องไปว่าแม่หรอก
เออ
ไม่ นี่ทำท่าไหน กูจะรู้ได้ยังไง
มานี่มานี่
กู
Come on come on
จะรู้ได้ยังไง อ่ะบอกพี่ๆนี่เป็นไงพอหอมปากหอมคอสนุกไหม
สนุกมากครับ
โอ้ปวดหัวเลยเข่าท้องแข็งเลย
จะนอน
ก่อนนอนแล้วเราจะนอนกันได้เหรอเนี่ย
ได้
โอเคบอกพี่ๆที่ถ้าชอบคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องกันด้วยนะครับ
โอ้ยปวดหัวเลย
หัวแน่นอน
ก็ถ้าชอบเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวของเราด้วยเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปสนุกๆแบบนี้มานะเปิด
แน่นอน
อ่ะปิดท้ายสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
เสื้อในแม่
เดียว อะไรไม่รู้
วาโก้ แล้วตัวนี้มา
โอ้ no
no ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ไปแล้ว บ๊ายบายปิดด้วยเนี่ยเหลือง
สวัสดีครับ อะไรเนี่ย